สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มีประเด็นที่เรียกว่าประเด็นร้อนเลยนะซึ่งผมไม่คิดว่าจะได้พูดซ้ำอีกในคลิปนี้นะสืบเนื่องมาจากว่าประมาณสักเนี่ยช่วงเร็วๆนี้เองนะครับมีคนติดต่อผมเข้ามา บอกว่าอยากจะติดต่อขอซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งอยากได้เป็นทรงหนึ่งเก้าหนึ่งผมก็แจ้งกลับไปนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ขายปืนไม่ใช่พ่อค้าขายปืนผมรับราชการครูแล้วก็คลิปนะครับที่ผมทำเนี่ยก็คือเอาปืนมารีวิวโดยที่ปืนแต่ละกระบอกเนี่ยมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีป สี่ ทั้งหมดนะแล้วก็ไม่ได้ขายปืนแต่อย่างใด นะทีนี้ก็เลยได้คุยต่อนะครับว่าทำไมนะครับถึง ถึงหันมาเล่นประมาณว่าไม่อยากได้เป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะตรงนี้แหละจะเอามาพูดคุยนะครับให้ฟังว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะครับทำไมคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยจึงหันไปนะครับเล่นปืนประเภทปืนผิดกฎหมายจะเป็นปืนเถื่อนปืนแปลงปืนไทยประดิษฐ์ต่างๆนะครับก็จะลองพูดให้ฟังถึงที่มาที่ไปนะเริ่มต้นนะครับผมนำปืนมาสองกระบอกกระบอกหนึ่งเนี่ยเป็นปืนบีบีกันนะครับก็ตรวจสอบความปลอดภัยไว้เรียบร้อยนะครับอีกกระบอกหนึ่งนะครับเป็นปืนปืนจริงนะครับขนาดจุดสี่ห้าโค้กนี่นะครับนี่เลยนะ Government Model นะครับ Mark โฟร์ Series เจ็ดสิบ นะก็ตรวจสอบความปลอดภัย เอามาพูดคุยนะครับในวันนี้ทีนี้เริ่มต้นเนี่ยมาจากนะครับคนที่ยังไม่มีปืนมาก่อนนะก็อาจจะศึกษานะครับดูจากคลิปจะเป็นคลิปของคนไทยคลิปของต่างประเทศต่างๆนะครับเรื่องของการทำงานของตัวปืน รูปแบบของกระสุนปืนว่าทำงานอย่างไรนะครับยกตัวอย่างเช่น ในลูกนะครับกระสุนปืนทั่วไปเนี่ยอันนี้เป็นขนาดเก้ามิลลิเมตรนะก็จะต้องมีตัวเข็มแทงชนวนนะครับมาตีที่ primer นะด้านหลังนะครับเพื่อที่จะทำการจุดระเบิดขับเคลื่อนหัวกระสุนเนี่ยออกไปนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกจุดสองสองนะครับแบบนี้ก็จะต้องตีที่ด้านข้างครับเหตุผลที่ตีด้านข้างเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่อาจจะเอาตัวแก๊ปนะที่เราเห็นนะครับที่มันจะเป็นตัววงกลมเล็กๆเนี่ยใส่เข้าไปในจุดสองสองได้นะครับเพราะขนาดค่อนข้างใหญ่นะเขาก็เลยจะใช้การนะครับเป็นลักษณะของการตีแก๊ปเนี่ยด้านข้างแทนการตีที่ชนวนกลางนะครับแบบนี้นะ สิ่งที่กล่าวไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยมันก็คือเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอความรู้นะครับพื้นฐานของตัวปืนแล้วก็กระสุนปืนทีนี้พอมีความรู้พื้นฐานแล้วเนี่ยก็ด้วยความที่อาจจะมีความซุกซนนะครับก็ไปซื้อปืนบีบีกันมาสักกระบอกหนึ่งนะประมาณนี้นะครับวงการบีบีกันเนี่ยก็แอนตี้นะครับมากๆที่จะนำตัวปืนบีบีกันเนี่ยไปทำการดัดแปลงนะดัดแปลงเนี่ยมันทำให้วงการบีบีกันเนี่ยเกิดการเสื่อมเสียนะมากๆนะครับคนที่เล่นบีบีกันอย่างถูกต้องตามตามกฎระเบียบของเขาเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนนะก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเอาตัวเนี้ยไปดัดแปลงนะครับการดัดแปลงของเขาเนี่ยผมก็จะขอเลี่ยงนะครับไม่พูดถึงนะไม่พูดถึงละกันแต่ว่าสามารถกระทำได้นะใช้บีบีกันเนี่ยยิงกระสุนนะครับขนาดจุดสองสองเนี่ยได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนะครับหรือบางคนก็ไปแปลงนะครับเป็นพวกแบงก์กัน นะเช่นกันครับวงการแบงก์การก็เดือดร้อนอีกนะเพราะคนกลุ่มนี้เอาไปดัดแปลงก็สามารถที่จะทำการยิงได้แต่ว่ายิงแล้วไม่ทนแน่นอนนะครับมีประมาณสัก สามสี่ เคสที่ผมทราบเนี่ยยิงแล้วปืนเนี่ยเกิดอาการแตกนะครับก็คือแตกออกเลยนะสะเก็ดตัวปืนนะครับต่างๆเนี่ยกระเด็นเข้าสู่ใบหน้าของผู้ยิงนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากๆนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะ อ่ะจากนั้นนะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นปืนปากกา ปืนปากกาเนี่ยอ่าผมก็ก็เคยได้ลองนะครับเคยได้ลองครั้งหนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ปลอดภัยเอาซะเลยนะมันจะเป็นลักษณะของของเป็นเหล็กท่อนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นเกลียวนะแล้วเขาจะทำเป็นสล็อตเอาไว้นะครับปึ๊บเหมือนกรอนประตูอัดสปริงด้านหลังนะจากนั้นก็เหมือนกับเป็นการล็อกเอาไว้ ด้านหน้าก็จะไปหยอดนะครับก็มีหลายแบบนะจะเป็นลูกจุดสองสองก็ได้นะครับจะเป็นลูกจุดสามแปดจุดสี่ห้าได้หมดนะครับได้หมดคนดัดแปลงก็ช่างดัดแปลงนะครับแต่ว่ามีความผิดนะตามกฎหมายแน่นอนนะครับแล้วก็อันตรายมากๆนะก็หมุนใส่เข้าไปแล้วก็ยิงปั้งนะครับปรากฏว่าโอ้โห มันก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะครับอันนั้นคือช่วงหลายปีที่แล้วนู่นนะครับที่ผมเคยได้ลองจากของทหารท่านหนึ่งนะครับซึ่งปืนปากกากระบอกนั้นเนี่ยมันก็คือเป็นปืนสำหรับเอาไว้ยิงพวกพลุสัญญาณต่างๆนะก็ลองยิงกับเขาดูนะครับก็รู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของคนที่ดัดแปลงนะปืนประเภทเนี่ยราคาต้นทุนเนี่ยถูกมากต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับหลักพันนะปืนบีบีกันเนี่ยกระบอกหนึ่งเนี่ย สองพันนะครับดัดแปลงอีกสัก ต้นทุนนะครับในการทำห้องเข็ม ในการที่จะเอาลำกล้องนะครับไปกลึงต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน สองพัน ไม่เกิน สองถึงสามพัน บาทนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาจะขายกันเนี่ยตั้งราคาเนี่ยประมาณสัก ห้าหกพัน ก็ขายได้นะก็บอกหนึ่งนะครับ ห้าหกพัน บาท ก็เลยเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่คน หันไปนะครับโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหันไปเล่นเจ้าปืนประเภทปืน บีบีกันแปลงนะประมาณนี้นะครับโดยที่มีหลายแบบนะครับจะเป็นแบบชักยิงเทนัสก็เล่นได้นะครับจะเป็นแบบ กึ่ง auto นะครับบางทีทำไปถึงนะครับ full auto เลยนะซึ่งเห็นได้เยอะแยะนะครับตามคลิปทั่วๆไปนะตรงนี้ผิดกฎหมาย คนเล่นก็ผิดกฎหมายนะครับถ้าท่านพลาดนะครับถูกจับขึ้นมาหรือถูกดำเนินคดีนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยอนาคตที่ท่านจะไปขออนุญาตนะครับปืนประเภทปืนถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้ จะหมดไปนะครับทันทีนะจะจบสิ้นเลยนะครับจบสิ้นทันทีการขอจะขอได้ยากมากในครั้งต่อๆไปนะเพราะนั้นก็หลีกเลี่ยงนะครับถ้าเผื่อว่าตอนนี้น้องๆเยาวชนนะครับหรือใครที่มีครอบครองนะครับไว้ที่ตัวเนี่ยผมก็ขออนุญาตแนะนำนะครับว่าทำลายทิ้ง นะให้ทำลายทิ้งไปนะครับจะไปโยนทิ้งน้ำจะไปฝังดินหรือยังไงก็ได้ที่ทำให้ปืนเนี่ยไม่อยู่กับเราก็คือหมดสภาพนะทิ้งไปเลยนะอย่าไปเก็บไว้นะครับอันตรายถ้าครั้งครั้งใดเนี่ยเกิดพลาดขึ้นมาเนี่ยท่านจะจบนะครับเรียกว่าอนาคตเกี่ยวกับเรื่องของวงการปืนเนี่ยหมดไปเลย นะแล้วท่านก็จะมาเรียกร้องอีกทีเนี่ยยากมากนะครับว่าทำไมผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วเหมือนกับเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตขอปืนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็ทำไม่ได้นะอันนี้ก็มาฝากเตือนนะครับฝากเตือนกันผมว่าคนหนึ่งที่มีความซุกซนนะครับแล้วก็ คิดอยากลิอยากลองอยากทำแต่ก็ไม่นะครับก็พยายามข่มใจตัวเองว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยว นะต้องบอกว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะก็เอามาแจ้งเตือนกันนะครับประมาณนี้นะช่างไทยเราเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยทำได้หมดนะครับทำได้หมดแต่จะทำแล้วเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมานะตอนนี้ก็โดนกวาดล้างไปค่อนข้างเยอะนะครับมากๆนะถ้ามีท่านใดเนี่ยแอดไลน์ท่านแล้วก็บอกว่าจะมานำเสนอหรือท่านไปค้นเพจแล้วเจอปืนประเภทปืนแปลงปืนเถื่อนปืนไทยประดิษฐ์ท่านควรหลีกเลี่ยงให้ไกล นะจะมีสองอย่างนะครับหนึ่งก็คือท่านจะถูกหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะโอนตามไปแล้วก็เงียบหาย สองนะครับท่านได้ตัวปืนมาแล้วเกิดนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยท่านถูกดำเนินคดีท่านก็เรียกว่าปิดกั้นนะครับอนาคตที่ดีเกี่ยวกับการขออนุญาตปืนจริงนะครับแบบนี้ไป นะก็พยายามนะครับหลีกเลี่ยงผมก็มาแจ้งเตือนกันนะครับประมาณนี้นะก็ไม่มีเจตนานะครับที่จะไปล่วงเกินนะวงการธุรกิจสีเทาหรือธุรกิจอะไรแอบแฝงทุกอย่างนะครับผมไม่ได้มีเจตนาแต่ผมอยากจะแจ้งเตือนสมาชิกที่ ที่ติดตามนะครับในช่องที่ผมเนี่ยได้ดำเนินการอยู่นะซึ่งอยากให้คนที่เล่นปืนนะครับเล่นปืนอย่างสบายใจเล่นปืนอย่างถูกต้องตามกฎหมายถ้าจะได้บีบีกันก็เรียกว่ายิงแบบสบายใจนะครับในสนามบีบีกันถ้าจะใช้ปืนจริงก็มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ยิงกันอย่างถูกต้องตามกฎความปลอดภัยต่างๆนะก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ